แจก 3,000 นะคะสำหรับเด็กผู้สูงอายุผู้พิการหรือเข้าบัตรคนจนเนี่ยได้วันไหนกันแน่นะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะมาฟังกันให้จบเลยค่ะ
ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ Tv4Thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tv4Thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ว่าเงิน 3,000 เนี่ยจะแจกเมื่อไหร่เมื่อไหร่เงินจะเข้าสักทีนะคะ เขาก็มีเงื่อนไขในตรงนี้เหมือนกันนะคะสำหรับเงิน 3,000 บาทเนี่ยค่ะสำหรับใครที่ไม่เคยได้เงินช่วยเหลือในเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านมาตรงนี้นะคะ จะได้มาได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ 3,000 บาทนะคะสำหรับตรงนี้เขาเตรียมโอนเข้าสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้พิการหรือผู้สูงอายุตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะข้อมูลเปิดเผยมาล่าสุดนะคะ ในการจ่ายเงินกรณีช่วยเหลือโควิด-19 สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการผู้สูงอายุแล้วเด็กนะคะ ถามว่าเขาจะจ่ายวันไหนนะคะ รัฐบาลนะคะเขาเตรียมตัวนะคะ จะจ่ายในวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะจำนวน 1.14 ล้านคนนะคะ ในวันเดียวนะคะ ใครหลายๆคนรอคอยนะคะ วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ เขาจะมีเงินแจกโอนเข้าตรงนี้นะคะ เช็คกันเลยนะคะ ในตรงนี้ค่ะ จะได้ทราบได้รู้ผลกันนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าหลายๆคนยังรอเงินช่วยเหลือตรงนี้ แล้วเขาจะจ่ายเท่าไหร่ก็คือจ่ายจำนวน 3,000 บาทนะคะ ตรงนี้เขาจ่ายรวดเดียวเลยนะคะ จ่ายปกติค่ะ จากเดิมที่เขาเคยพูดว่าจะจ่ายเดือนละ 1,000 เป็นเวลา 3 เดือนในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเดือนนี้ก็เดือนกรกฎาแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจที่จะแจกเงิน 3,000 ให้เข้าทีเดียวเลยค่ะ แล้วถามว่าเงินจะเข้าที่ไหนทางไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ รัฐบาลนะคะ เขาจะจ่ายเงินเข้านะคะ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ e-money ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ ตรงนี้ผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะคะสำหรับใครหลายๆคนก็อยากให้พี่น้องคนไทยนะคะ เข้าใจในช่วงนี้ช่วงโควิดก็อยากให้ เขานะคะมีเงินแจกใช้จ่ายช่วยตรงนี้ แล้วถามว่าใครมีสิทธิ์ได้บ้างตรงนี้นะคะ ก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์การเยียวยาโควิด-19 นะคะ หรือจากโครงการอื่นๆของรัฐบาลค่ะจำนวน 1.14 ล้านคนนะคะ ตรงนี้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้หรือบัตรคนจนนะคะ ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์นะคะ ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทค่ะ ก็คือแล้วแต่คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบบไหนที่ไม่สามารถรับเงินตรงนี้นะคะ มาฟังกันให้รายละเอียดให้ครบนะคะ ก็คือคนที่เข้าร่วมโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านมานะคะ ที่เขาแจก 5,000 3 เดือนนะคะ ถ้าคุณเคยได้รับเงินตรงเนี้ยคุณจะไม่ได้รับเงิน 3,000 อีกนะคะ เพราะว่าคุณได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ไปแล้ว เขาก็แจกให้กับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนตรงนี้ค่ะ จะได้รับเงิน 3,000 บาท หรือคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์แบบไหนที่จะไม่ได้รับเงินก็คือคนที่เข้าร่วมโครงการเยียวยาเกษตรกร ซึ่งกลุ่มเกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินเยียวยาตรงนี้ก็จะไม่ได้ค่ะ มาดูกลุ่มต่อไปนะคะ คือคนที่เข้าร่วมโครงการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ตรงนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเขาก็จะแยกออกมาเป็นต่างหากนะคะ กลุ่มเยียวยากลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาก็จะมีแจกช่วยเหลือเด็กผู้พิการผู้สูงอายุที่อย่างที่ปุ้ยบอกนะคะ คือเขาก็จะแจกให้ 3,000 บาทนะคะ ในเงินช่วยเหลือตรงนี้เขาก็จะแจกให้เข้าบัญชีโดยตรงสำหรับคนเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เขาแยกออกมาต่างหากสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 1 ล้านกว่าคนที่เขาจะแจกให้นะคะ แล้วก็คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในหน่วยต่อไปก็คือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรัฐนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้ 3,000 บาท อันสุดท้ายมาดูกันเลยคือเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ คุณก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้ 3,000 บาท เพราะว่าเขามีเงินช่วยเหลือของคุณอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ คุณจะไม่ได้รับ 3,000 บาท ฉะนั้น เขาอยากแจกให้กับคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์อะไรเลย เพราะหลายๆคนบางคนน้อยใจ ไม่ได้สมัครเลย ไม่เคยได้สิทธิ์เลย มาถามในคอมเมนต์ปุ้ยจะทำไงได้บ้าง อยากได้เงินช่วยเหลือเหมือนคนอื่น พลาดสิทธิ์โอกาสเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรก็ไม่ได้ตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยเตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือตรงนี้ 3,000 บาทให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ในวันเดียวเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้ได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาท เพราะว่าตรงนี้ตรงนางสาวนะคะ วิราวัลย์นะคะ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะ ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเขาก็ได้เปิดเผยมาแล้วนะคะ แล้วก็คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบพัฒนาของคณะกรรมการกลั่นกรองให้จ่ายเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใครหลายๆคนนะคะที่ยังรอคอยหรือใครหลายๆคนตรงนี้นะคะ ซึ่งวันที่ 4 กรกฎาคมก็อีกเนี่ยค่ะ อีกไม่กี่วันคุณก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ 3,000 บาท ใครไปกดแล้วได้เงินแล้วนะคะ เขียนมาบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ เขาแจกครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียว 1.14 ล้านคนค่ะที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆของภาครัฐตรงนี้นะคะถ้าเกิดใครมีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ภาครัฐนะคะคุณลองเช็คกันเลยนะคะในวันที่4กรกฎาคมช่วยฝากแชร์ตรงนี้นะคะฝากแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับคนอื่นคนที่คุณรักนะคะเขาจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารเวลาเขาเช็คเงินเขาจะได้เงิน 3,000 บาทตรงนี้เกิดใครมีข้อสงสัยเงินเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยให้ท่านโทรไปที่กรมบัญชีกลางนะคะเบอร์ 02 270 6400 02 270 6400 ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะจ่ายเข้าในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่อย่างที่บอกก็คือ e-money จ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะในวันที่4กรกฎาคมแล้วอย่าลืมเช็คกันแล้วใครหลายๆคนได้รับเงินในวันที่1กรกฎาคมกันหรือยังคะอย่าลืมไปเช็คกันนะคะเอาไปใช้จ่ายกัน 200-300 บาทก็คือเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินอีกเงินส่วนหนึ่งก็คือเงินค่ารถไฟฟ้าค่ารถเมล์รถโดยสารบขส.ตรงนี้ค่ะถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดจะต้องเดินทางกลับจากกรุงเทพหรือกรุงเทพกลับมาที่ภูมิลำเนาเดิมที่ไหนก็ตามนะคะคุณสามารถใช้สิทธิ์บัตรคนจนได้ก็อย่าลืมลงทะเบียนได้ที่บขส.นะคะแล้วก็วันที่15เช่นเดียวกันนะคะยังมีเงินแจกสำหรับผู้สูงอายุนะคะ50ถึง100บาทถ้าเกิดใครนะคะยังไม่เคยได้ในเดือนที่ผ่านมานะคะคือเขาจะแจกให้เฉพาะคนที่เคยได้นะคะเขาจะแจกตรงนะคะ15ทุกวันที่15นะคะต้องลองเช็คกันดูถ้าเกิดใครไม่เคยได้แล้วได้ไม่เคยได้เนี่ยลองโทรสอบถามนะคะเบอร์ 02 109 2345 02 129 2345 ได้ในวันและเวลาทำการเพราะอยากให้พี่น้องคนไทยได้เงินช่วยเหลือตรงนี้เพราะเข้าใจว่าเงินเล็กน้อยตรงนี้ก็สามารถให้คุณไปซื้อจับจ่ายซื้อของใช้สอยได้ถึงแม้มันจะเป็นเงินเล็กน้อยตรงนี้นะคะแล้วก็วันที่15เช่นเดียวกันเงินคืนภาษีนะคะถ้าคุณไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยในร้านค้าที่เสียภาษีร้านไหนที่เสียภาษีนะคะแล้วก็มีเครื่องรูด EDC เนี่ยคุณจะได้รับเงินคืน 5% ตรงนี้ค่ะใช้จ่ายนะคะแล้วก็อย่าลืมเช่นเดียวกันวันที่18นะคะถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟนะคะเพื่อได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ค่าน้ำ100บาทค่าไฟ230บาทใครไม่เคยลงทะเบียนอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะที่การไฟฟ้าใกล้บ้านท่านหรือการประปาส่วนภูมิภาคใกล้บ้านท่านตรงนี้ค่ะเพื่อที่ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ในวันที่18ด้วยการรับเงินตรงนี้คือท่านต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วเขาก็จะโอนกลับคืนมาให้ท่านในวันที่18ซึ่งใครหลายๆคนสงสัยเอ๊ะจะจ่ายยังไงสำหรับบัตรคนจนใครยังไม่เคยมีหรือใครเข้ามาฟังคลิปนี้แบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะลงทะเบียนรอบใหม่ตอนนี้ยังไม่มีประกาศอะไรนะคะถ้ามีประกาศอะไรแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบหรือว่ามีการแจกอะไรต่างๆหรือมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะเป็นคน คนที่มีรายได้น้อยเกษตรกรหรือข่าวต่างๆตรงนี้ค่ะเดี๋ยวปุ้ยจะมาเล่ามาแชร์ให้พี่น้องคนไทยฟังนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับฟังรับชมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆแล้วใครได้รับเงินวันที่4กรกฎาคม 3,000 บาทอย่าลืมมาเขียนใต้คอมเมนต์ให้ปุ้ยด้วยนะคะมาเขียนบอกด้วยว่าเอ๊ะได้เงินหรือยังได้เงินช่วยเหลือตรงนี้หรือยังค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่ก็ไปไหนมาไหนอย่าลืมล้างมือใส่หน้ากากนะคะเป็นห่วงคนไทยทุกคนค่ะวันนี้ปุ้ยลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ